คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาแนล มาพ้อพี่พ้อน้องภาคแลงคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เวลาเก่า เวลาที่เฮาทำการเป็นประจำประจำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เสร็จจากภารกิจการงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดในนี้ สืบหาข้อมูลนั้นนี่มาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับมื้อนี้ ในมื้อนี้ในทางของฝันเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ งวดก่อนแอดบ่ได้ลงเด้อพี่น้อง บ่เข้าดอก แต่ว่าอยากมานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้พิจารณา ประกอบกับวิ่งสายทหารใบแดงพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ นำแนวทางสองอาจารย์นะครับ สองสำนักมาฝากต้อนพี่ต้อนน้องเฮานะครับ คือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าหันกาคลิปที่ผ่านมา บ่มีคลิปที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ โอ้ย กะล็อกถล่มพี่น้อง ล็อกถล่มนะครับ อาจารย์แต่ละสำนัก อาจารย์แต่ละท่านก็ส่วนมากก็มีเน้นไปทางเก้า เก้า <laughs> เน้นไปทางเก้านะครับ หนักไปทางเก้านะครับ แอดก็มักคือกันได้เก้าก็ได้ เพราะว่าตามสถิติข้อมูลหวยสัญจรก็ส่วนมากจะมีเก้า แต่ว่างวดนี้หายปั๊มพี่น้อง เก้าไม่มีเลย สัญจรที่บึงกาฬไม่มีเก้านะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันต่อในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 วันจันทร์พอดีเนาะพี่น้องเนาะ ลงให้ผิดบ่เนาะ บาดเนาะ วันจันทร์นี่ แม่นบ่ฮือพี่น้องเหรอ น่าจะใช่นั่นแหละนะครับ เอากะ ออกวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ออกปกติเฮานะ สำหรับงวดนี้นะครับ เอา ก่อนสิไปเบิ่งไปชมกันนะครับ สำหรับแนวทางฝันเป็นจริง งวดก่อนเข้าเด้อพี่น้อง ฝันเป็นจริงก็ได้นะครับ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คำเตือนก่อนนะพี่น้องเนาะ คำเตือนนะครับ ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็คือคำเตือน เตือนกันทุกคลิปนะพี่น้องเนาะครับ บ่ลืม หางแต่ก็ลืมอยู่เด้ <laughs> นะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ขอเหื่อขอแฮง ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องหั่นแหละนะครับเนาะ กดติดตามไปแน่นะพี่น้อง กดไลค์แชร์ การให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นกันได้หลายคนคนกว่าเก่าสนอกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตีต่างว่าซอยเหลือกันไปนะครับ พอได้มีแฮงอกแฮงใจได้ หาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันในแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละคลิปแต่ละงวดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งข้อมูลนะครับ ข้อมูลย้อนหลังนะพี่น้อง มาดูก่อนนะครับ สำหรับคลิปที่ผ่านมาครับ คลิปนี้ก็นำแนวทางคลิปที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมาออกไปที่ 52 นะครับ 52 กับ 20 นะครับ วันที่ 1 เดือน 6 นะครับ วันที่ 1 เดือน 6 ก็ขออภัยพี่น้องกล้องติง ก็ออกไปที่ 52 นะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาที่ 5 นะครับ 50 ล้าน 5 มา 10 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับโชคดีจงเป็นของท่านนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเดิมนะพี่น้องเนาะ สำหรับฝันเป็นจริงแอดใบลงงวดก่อนนะครับ ยอมรับว่าใบลงเพราะว่าเจอข้อมูลอยู่แต่ว่าแฮ่งมันมาช้าโพดพี่น้อง แอดก็เลยบ่ลงหรอกสำหรับพ่อกระเทินอยู่เนาะ <laughs> ลงไปก็ย้านพี่น้องเสียเงินหลายเพราะว่ามันไม่ถูกเนาะ แต่ว่าฮู้จักในใจว่าจิบ่ถูกจักละ แต่ว่าไปซะละเนาะ <laughs> นะครับ มาเบิ่งนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ มาดูงวดนี้นะครับ สำหรับแนวทางของสายทหารนะครับ สายทหารให้มาที่ 0 เม็ดเดียวคือ 0 นะ 0 10 ล้าน แบบวิ่ง 0 10 ล้านนะพี่น้อง 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์ บุ้ยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โชคดีจงเป็นของท่านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางสายวิ่งสายทหารพี่น้องนะครับ สายทหารใบแดงเลยพี่น้องเด้อ ชื่นชอบในแนวทางของสายทหารก็จัดไปพี่น้องนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดศูนย์พะนะวะ <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ แล้วแต่พี่แต่น้องเด้อ แล้วแต่หากว่ามักกะจัด ขัดกะผ่านนะพี่น้องเนาะ แอดมินก็เพียงเป็นผู้เสนอข้อมูลนะครับ หาข้อมูลมาให้พี่น้องได้พิจารณาเท่านั้นนะครับ บ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ ต่อไปนะครับ ขอให้เขียนแป๊บหนึ่ง ฝันเป็นจริงนะพี่น้องนะ ฝันเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ไหม เห็นปากกาแดงไปไหนล่ะ อ๋อ พี่น้อง 16 ฝันเป็นจริง โอ้ ลืมเขียนแต่พี่น้อง ฝันเป็นจริงกะงวดที่ผ่านมาแอดใบลงพี่น้อง แต่ว่าก็เสียดายอยู่ดอก แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่ แต่ว่าบ่เข้านะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่มีข้อมูลนะครับ มาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็ว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เด้ อันนี้ก็หลายสิแม่นคือบ่แม่นนะครับ แต่ว่าก็น่าจะแม่นอยู่ดอกนะครับ เพิ่นเฮ็ดรูปลักษณ์คือเก่าหมดทุกอย่างนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ มาดูฝันเป็นจริงงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะพี่น้องเนาะ ให้มาที่นะ 864 86 46 แล้วก็ 84 นะพี่น้อง บินบินไปพี่น้อง บินสามประตูนะ สามประตู หกประตู โอ้ หลายแท้พี่น้อง <laughs> อ่ะ ตามนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับพี่น้องนะที่เข้ามาแล้วนะ บางเทื่อบางทีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็แคปบ่ทันเขียนเอาพี่น้องนะ แอดก็โซ่ไปโดนอยู่ดอกนะครับ แอดมินโซ่ไปโดนอยู่พี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จักหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับพี่สำหรับน้องที่ มีความฝันแต่ว่าฝันดีฝันเด็ดฝันเป็นก้าวฝันเป็นท่าฝันเป็นตะถึกตะมังทางตะมี แล้วก็ ยินดีนะครับเด้อเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางนะครับใส่แบ่งปันความหางความมีแบ่งปันความร่ำความรวยให้กับพี่กับน้องเฮา นะครับฝันดีฝันเด่นนะครับหรือว่าได้แนวทางมาแต่ทางใดกะยาเนาะพี่น้องเนาะ จากเฮือนข้างบ้านหรือว่าจากข้างบ้านหรือว่าจากครูบาอาจารย์นะครับวัดในวัดบ้านวัดใกล้บ้านประมาณนี้เนาะพี่น้องไปวัดใกล้บ้านพี่ปากแก่วัดใกล้บ้านน้อง นะครับหรือว่า แนวทาง มาแต่ใดกะยานะพี่น้องเนาะก็ยินดีนะครับเด้อ ส่งแนวทางมาใต้คลิปก็ได้นะพี่น้องหรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกว่าโทรกลับไปเรื่องสันสีแอดก็สิติดตามติดกลับติดต่อกลับเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ช่องทางหนึ่งนะครับที่สีแบ่งปันนะครับให้พี่น้องได้ เฮงๆเรื่อยๆเลยปังๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่คือ ข้อมูลนะครับนี่คือข้อมูลฝันเป็นจริงงวดวันที่16 มิถุนายน 2568นะพี่น้องขออนุญาตลงเลยแป๊บหนึ่งจะน้อยจังมาเบิ่งกันอีกนะครับสำหรับแนวทางครับสำหรับแนวทางข้อมูล นะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ <coughs> สำหรับแนวทางก็ยังหลายพี่น้องช่วงนี้ก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไปนะค่อย อิหยังก็เอิ้นว่า ค่อยค่อยข้านไปค่อยย่างไป <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆไปนะบ่ได้รีบเร่งเพราะว่ายังเวลาอีกหลายมื้ออยู่พอสมาผู้คนเป็นอาทิตย์กว่าๆอยู่ นะครับ สำหรับแนวทางก็ว่าที่แอดว่าสิลงเจคำนวณแม่นกันเอาก็ว่าฝันเป็นจริงก่อนเพราะว่า เอ่ยปากแล้วคลิปก่อนว่าสิเอาคลิปต่อไปของเจคำนวณแม่นแต่ก็เลย ของฝันเป็นจริงก็เลย ขออนุญาตฝันเป็นจริงก่อนเนาะคลิปต่อไปจะสิเป็นเจคำนวณแม่นแล้วกัน ต่อไปเลยรอรุ่นไปว่า จะเป็นของอาจารย์ท่านใดนะครับ เป็นของอาจารย์ท่านใดค่อยค่อยค่อยเบิ่งกันไปติดตามกันไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านที่เขาไม่ก็อย่าลืมคือว่ากดติดตามกันไว้นะพี่น้องเนาะ มาย้ำอีกทีหนึงพี่น้องนะครับสำหรับฝันเป็นจริงงวดวันที่16 มิถุนายน 2568นะฝันเป็นจริงงวด นี้ก็เพิ่นให้มาที่ 864 68 46แล้วก็84นะเพิ่นว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่นที่เฮ็ดสี่เหลี่ยมไปได้อพี่น้องแต่ว่าบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปจักหน่อยก็ดีเด้อล่ะพูดถึงก็ได้นะครับ จักหน่อยจักหน่อยพี่น้อง โอเคนะครับประมาณนี้แหละเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะแต่ว่าแอดบ่เอา ของเพิ่นมาออกอากาศเพราะว่า ป้องกันหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อ ต่อไปก็มาดูฝันเป็นจริงนะครับ ฝัน เอ้ย บ่แม่นพี่น้อง วิ่งสายทหารสะดอก วิ่งสายทหารนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอกันเอาไว้คือเก่า วิ่งสายทหารงวดนี้เพิ่นให้วิ่งที่ 0 นะครับ เม็ดเดียวคือ 0 เนาะ จับ โอ้ย พี่น้อง เม็ดเดียวคือ 0 นะ 0 10 ล้านนะครับ เพิ่นวิ่ง 0 10 ล้าน 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์ โชคดีจงเป็นของท่าน ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง หรือว่าแคปบ่ทัน ก็กลับคืนไปเบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะ รีกลับไปกลับมากลับมากลับไปเบิ่งกลับไปกลับมาได้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เจ้าของข้อมูลบ่ว่าสิเป็นวิ่งสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะ วิ่ง 0 ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเนาะ ขอบพระคุณนะครับ เจ้าของข้อมูลฝันเป็นจริงนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ เจ้าของข้อมูลฝันเป็นจริงเนาะ นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ผู้เข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ ขอบคุณเพจ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอให้ FC โชคโชคหมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับเด้อ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คนในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ